สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาชมบรรยากาศรอบๆ เถียงนา มื้อนี้แดดคักพี่น้องเอ้ย นี่ป่าผักกันจอง ป่าผักกันจอง ป่าบักอือ ไก่ย่วง ไก่ย่วงเลยจ้า
เดี๋ยวไปไม่เป็นเลยคน เจ้าลูกสามตัว
อันนี้เถียงนา พุ้นน่ะห่านอยู่ไกลๆ พุ้นจ้า ห่าน เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อันนี้น้องหมู นอนน้ำปานควาย อยู่นาคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ละมื้อ นี่ป่าบักอือเลยจ้า หลังคอกหมู นี่ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า